ตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าตามมูลสูตรสิบ เขาก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะรู้ และก็ไม่รู้ว่าทฤษฎีที่ต้นรากคือมูลเขามูลสูตรสิบเนี่ย เนี่ยคือต้นรากของ มนุษยชาติ นะที่จะรู้ว่าโอ้จิตวิญญาณหรืออัตตาเนี่ย ต้องมีต้นรากในความยินดี มีฉันทะเป็นมูลเป็นอันแรก และก็ชัดเจนนะอ๋อ จิตเป็นประธานสิ่งทั้งปวงเพราะฉะนั้นมาทำจิตนี่แหละ ทำจิต รู้จักการทำจิตมนสิการ ให้เกิดใหม่ มนสิการเป็นสัมภวะเกิดใหม่มาแดนโลกุตระมาเป็นโลกุตระใหม่ได้ และวิธี วิธีที่จะให้เกิดใหม่ ก็มี ข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก จนกระทั่งไปจบเอาข้อสิบ วิธีก็มีผัสสะเป็นปัจจัย เป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดการศึกษาเกิดการปฏิบัติอบรมเปลี่ยนแปลงจิต เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมณะ จิต โดยมีเหตุปัจจัยเป็น อิทัปปัจจยตาเป็นเวทนาเป็นสมาธิ เป็นสติเป็นปัญญา เป็นวิมุตติ จนเป็นอมตะ เป็นอมตะจนรู้ที่สุด เป็นปริโยสารนิพพานเป็นปริโยสาร อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพระเจ้าท่านตรัสรู้ อย่างอาตมาเจอมูลสูตรสิบนี่ก็รู้เลยว่าโอ้โหทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบอยู่ในนี้หมดเลย มูลสูตรสิบ เริ่มต้นตั้งแต่ฉันทะเป็นมูลเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากเลยฉันทะ เป็นต้นตอของสิ่งที่จะ บรรลุผลของอะไรต่ออะไร ทั้งนั้นเลย เพราะการเกิดจิตที่จะเป็นจิตยินดี ยินดีพอใจจริงๆเลย ความยินดีฉันทะเนี่ย มันมีภาษาบาลีเยอะหลายคำคำว่าความยินดีเนี่ย นะ แต่ฉันทะเนี่ยมันเป็นคำที่ จะต้องศึกษากันดีๆยิ่งใหญ่ เป็นมูลรากของจิตมูลกา เป็นต้นรากของจิต นะเกิดอาการ ยินดีพอใจในอันนี้อย่าง มีปัญญาร่วม มีความชัดเจน ว่าโอ้โหอย่างนี้ จะต้องเอาไปถึงที่สุดให้ได้อย่างเงี้ยแน่ เพราะฉะนั้นผู้ที่แน่จริงทำที่สุด ศึกษาตามได้จริงก็จะได้ผลตามมูลสูตรไปเนี่ยจนกระทั่งสุดท้ายก็จบด้วย ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ข้อที่สิบ ปรินิพพานเป็นปริโยสารคืออะไร ปรินิพพานเป็นที่สุดเป็นปริโยสารก็เพราะ ปริโยสารก็คือจบ อวสาน จบรอบเลยจบสิ้นจบไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรไม่เหลืออัตภาพไม่เหลือวิญญาณไม่เหลืออัตตา ไม่เหลือตัวตนไม่เหลือจิตนิยามของเรา แยกธาตุ ของจิตนิยามของธาตุวิญญาณของเราเนี่ย เป็นที่สุดเราแยกสามารถแยกธาตุจิต ให้เลิกเป็นจิตไปเลย เลิกเป็นจิตเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย ตัวเราก็หายไปเลย ตัวเราที่เคยเป็นเราหมด จบไม่เหลือเลย นี่คือปรินิพพานเป็นปริโยสารของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าอัตตาหรือวิญญาณ หรือจิตนิยามเนี่ย มันไม่ใช่อัตตาไม่ใช่สิ่งที่จะต้องอยู่อย่างนี้คงมั่นนิรันดรอะไรไม่ใช่ มันเป็นธาตุปรุงแต่งผสมกันอยู่ สังขาร พระเจ้าเรียนรู้แยกธาตุแยกจนกระทั่ง ละเอียดละออแล้วก็ทำจิตของตนได้จริง จึงถึงขั้นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้จริง ดังที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระอรหันต์ทุกองค์เรียนรู้ ถึงขั้นมีทำจิตให้เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ ท่านก็จบเลิกความเป็นจิตนิยามเป็นวิญญาณเป็นอัตภาพหรือเป็นอัตตาของตนเองไป ศูนย์ไปเลย ล้มล้างทฤษฎีพระเจ้าเป็นเจ้าของอัตตาเป็นเจ้าของจิตวิญญาณ นิรันดร ล้มล้างความนิรันดรของจิตวิญญาณล้มล้างความเป็นพระเจ้าเป็นเจ้าของวิญญาณ ล้มล้างความเป็นพระเจ้าที่ถือว่าเป็นเจ้าของวิญญาณของทุกวิญญาณของมนุษยชาติ ล้มล้างมาเป็นว่า จิตวิญญาณไม่ใช่ของพระเจ้าของเรา ของเราเอง เราจัดการให้เป็นเอง เป็นของเรา เราจัดการการกระทำทุกอย่างเป็นของเรากัมมัสโกมหิ กัมมัสกตา เป็นความเป็นของเราเอง เราเป็นทายาท เราเป็นผู้มีมรดกกรรมของเราเราเป็นเรา ทำอย่างไรก็เราเป็นเรารับมรดกของเราคนอื่นไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมาแทรกมาแซงไม่ได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็แทรกแซงกรรม กรรมของลูกของหลานของใครไม่ได้ ของใครของมัน กรรมก็พาเราเป็นพาเราไปและทำกรรมของเราเนี่ยจนกระทั่งสามารถทำให้กรรมของเราสมบูรณ์แบบได้ สมบูรณ์แบบก็คือ จะอยู่ก็อยู่ได้อย่างดี ถ้าเราจะไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็เป็นผู้ที่มีคุณงามความดีมีกรรมที่ดีอย่างเที่ยงแท้ ไม่มีที่จะไม่ดีเลย สูงกว่านั้น ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แค่ดีกับชั่วนะเป็นแค่โลกียะโลกียธรรม ทำดีไม่ทำชั่วเลยนะแค่โลกียธรรมเสร็จแล้วไม่เที่ยง เพราะจิตจริงๆแล้ว ไม่รู้จักความ เป็นจริงของจิตแท้ๆว่า มันเป็นอยู่อย่างไรเป็นสังขารกันอย่างไร จนกระทั่งมาเรียกมันว่าวิญญาณ มันมีสภาพสองเป็นนามรูป ไม่รู้ ว่าจิตนี่เป็นนามรูปปรุงแต่งกันอยู่ แล้ววิธีก็จะต้องมามีผัสสะ เกิดอายตนะมีเวทนา แล้วรู้ตัวเหตุว่าตัณหาเป็นตัวเหตุที่ทำให้เราโง่ เป็นตัณหาเป็นอุปทานเป็นภพเป็นชาติอยู่ เป็นนิรันดร พอนิรันดรก็คือยังอวิชชา ยังโง่อยู่ นิรันดร ความเป็นจิตนิยามมันนิรันดรอยู่ ก็ยังมีอยู่งั้นน่ะเพราะฉะนั้นความมีหรือความไม่มีเป็นที่สุดแห่งที่สุด ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าผู้ที่เรียนจบแล้ว ก็จะรู้โลกสมุทัยกับโลกนิโรธ ในพระไตรปิฎกเล่ม เท่าไหร่สิบหรือสิบหกอ่ะ ฮะ ข้อสี่สิบสามเล่มสิบหกข้อสี่สิบสาม ความมีความไม่ผีไม่มี ความมีก็โหติความไม่มีก็นะโหติ หรืออัตถิความมี นัตถิความไม่มีนี่เป็นต้น ก็จะอยู่กับสองอย่างในจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เป็นอมตะบุคคล สุดท้ายก็ไม่มีอย่างสนิทเลยสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปอย่างที่อธิบายแล้ว มันเป็นความสุดตั้งแต่ต้นจนสุด ในการเกิดมาเป็นคนเนี่ย แต่ศาสนาเทวนิยมสุดไม่ได้ไม่รู้เรื่องอวิชชา สุดท้ายก็ไปอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าคืออะไร ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ พระเจ้าก็คือผู้รู้สุดเป็นอะไร เป็นเจ้าของธาตุจิตวิญญาณนิรันดร นะเกิดมาแล้วก็มีกรรมต่างๆไม่รู้รายละเอียดของกรรม ไม่รู้ว่าการเกิดการตายมีไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ศาสนาเทวนิยม แม้รู้ก็รู้ไม่จบ ไม่ใช่เทวนิยมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อมันมีเกิดมีตายมี มีการเวียนเกิดเวียนตายเลยไม่ใช่เกิดชาติเดียว แล้วก็ ตายไปอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น อ๋อมีหลายชาติเลย มีการเวียนตายเวียนเกิดหลายชาติเลย เทวนิยมก็ ไม่ชัดเจนไม่เรียนรู้อันนี้อย่างละเอียดละออ เขาก็ ไม่รู้ที่เกิดต้นแล้วก็ไม่รู้ที่จบปลายของจิตวิญญาณ แต่ของศาสนาพุทธนี่รู้ ชัดเจนทุกอย่างเลย และทำจนกระทั่งสมบูรณ์แบบ นะ จะอยู่เป็นชีวิตอยู่มีจิตนิยามอยู่ไม่หายไปไหน จะอยู่แล้วก็จะช่วยโลกช่วยมนุษยชาติเหมือนปณิธานของพระอวโลกิเตศวร ก็อยู่ สอนเขาให้รู้ความรู้ที่ท่านเองมีแล้ว ว่าเกิดอย่างไรตายอย่างไร มันเกิดมาด้วยอวิชชา จนกระทั่งมีวิชาแล้วปโถดับได้สูญไปเลยได้ ก็สอนคนอื่นเขาให้รู้ตาม ช่วยโลกช่วยมนุษย์โลก แต่ผู้ที่ไม่อยู่มีปณิธานถึงขั้นพระอวโลกิเตศวร เป็นพระโพธิสัตว์ขนาดใดขนาดหนึ่ง ประมาณใดประมาณหนึ่งแล้วก็เลิกจบ ไม่ต้องต่ออีก อาตมาว่าอาตมาได้พยายามขยายความต่างๆวนเวียนแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนเวียนไปวนเวียนมา ไม่ได้ออกไปเป็นโลกโลกจินตาเหมือนอย่างที่เขาฟุ้งซ่านกันไปไกล อะไรแต่อะไร ปรุงแต่งกันเป็นโลกต่างกันจนนับไม่ถ้วนหาที่สุดไม่ได้ เป็นโลกปรุงแต่งออกไป ลักษณะต่างๆหาที่สุดไม่ได้สารพัด แต่มันก็วนอยู่ในหกสิบสองทิฏฐิ นะ มากบ้างน้อยบ้างเท่านั้นเองอาตมาก็ ไม่เก่งพอที่จะเอาทั้งทิฏฐิหกสิบสอง นะมาขยายความมาอธิบาย ให้ชัดเจนละเอียดละออทั้งหมดยังไม่มีความสามารถปานนั้น แต่ก็พออธิบายได้บ้างก็อธิบายผ่านๆไป แต่ละเหตุการณ์แต่ละเรื่องราว ที่มันมาถึงก็อธิบายกันไป